คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง และความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับอัปแปะนะครับหรือเกม Caishen Wins นั่นเองนะครับทุกคนเหมือนเดิมครับวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ bonus time นั่นเองนะครับ bonus time ของรอบ 12 นะครับถึงบ่ายโมงรอบเที่ยงนี่เองนะครับอาแปะเราก็มีนะครับมีลัคกี้เนโกมาจองแล้วก็ PO นะครับในค่ายของ PG PP ก็มีโอลิมปัส PP นะครับแล้วก็เกม อื่นๆในค่ายอื่นก็จะมีแจ้งเตือนกันในกลุ่ม bonus time นั่นเองนะครับนะเข้ากลุ่ม bonus time นะครับคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าลิงก์แรกใต้คลิปนั่นเองนะครับทุกคนนะก่อนเข้าไปดูเกมก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะก็มีทุน600กว่าบาทนะครับก็ตามคำขอครับท่านผู้ชม ให้เล่น bet 2 บาทนะ ท่านผู้ชมขอมาครับว่าให้เล่น bet 2 บาท แล้วก็ให้กด14คูณ10นะครับ bet 2 บาทนะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับอย่างก่อนคลิปก่อนหน้านี้ก็บ่นๆไปเหมือนกันว่า <laughs> PG นี่ช่วงนี้จะแข่งนะครับไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก็มาดูของเราก่อนนะครับ bet 2 บาทกับ14คูณ10จะรอดหรือไม่รอดนะครับคือท่านผู้ชมขอมาคือ คนเดียวกันนะครับขอให้เล่น bet 2 บาท14คูณ10แล้วก็ bet 4 บาท12คูณ18นะครับ ผมก็จะจัด ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับของท่านผู้ชมมาครับเราก็ได้มาแล้วครับ14คูณ10นะครับกับ bet 2 บาท จะแตกหรือไม่แตกมาลุ้นกัน เดี๋ยวว่าวไปเลยครับตอนนี้ ว่าวไปอีกแล้วครับ มันไม่จ่ายอ่ะ ดูอ่ะ อย่างที่บอกไปเลยครับทุกคนมันแข็งครับช่วงนี้มันไม่รู้เป็นอะไรของ PG นะ ไม่รู้จะบ่นยังไงเหมือนกันนะครับเนี่ย 41 บาทโอ้โห ตายแล้ว เจมาครับ โอเคแล้วก็ ต้องอ่องเป้าไป18 บาท ขอ A แถวแรกหน่อยA ยังไม่มา โอ้โห คิว A แถวแรกนี่ A มาเต็มแผงนะ ยังมาแล้วนี่ไง600ไป ต่อด้วย มาไง ชิงจับชิงแถว2ไม่มา ก็ยังดีวะ699นะครับทุกคนไปกันต่ออีก5รอบครับ รอบแรกนะครับคือซื้อเบ็ด2 บาทไปก็ถือว่าได้กำไรมาแล้วนะครับทุกคน ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ยังได้นะครับ500-600 กว่าบาทนะครับ ก็ยังดีวะ ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับได้มา740 บาทนะครับกำไรอยู่ที่มัน640นะครับเราซื้อไป2 บาท นะครับก็ไปต่อเลยครับกับเบ็ด4 บาทนะครับ คนเดิมครับท่านผู้ชมคนเดิมที่ขอมานะครับก็ กดไปสักนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับ ดูหน้าไลน์ไปก่อนนะครับทุกคน เออมาครับกรอบทองก็มาแล้วนะครับ กรอบเงินก็มีครับรออะไรแล้วครับ จัดไปสิครับแบต4 บาทนะครับ200แต่รอบนี้ให้เอา12 คูณ 18นะครับอันนี้ผมทำตามที่ท่านผู้ชมขอมานะครับ มาครับคูณ10จัดไปครับคูณ12ต้องอย่างนี้นี่ไป ถามว่ากดเข้าง่ายไหมก็เข้าง่ายนะแต่บางทีที่มันบอกมันมาแบบง่ายๆ มันไม่จ่ายทุกคน ประเด็นมันอยู่นั้นเว้ย กดเข้าง่ายแต่บางทีมันไม่จ่ายให้ อันไหนที่แบบตกหลุมดำบ่อยๆนะเรามันจ่ายนะคือ แตก ด้านบนได้12แล้วนะครับด้านล่างก็18จัดไปครับมา จัดไปครับแบต4 บาท12 คูณ 18นะครับ เมื่อรอบแรกเมื่อกี้มันจ่ายให้เรากำไรอยู่นะ600 กว่าบาทนะทุกคน รอบ2ไม่รู้ว่าจะจ่ายให้ไหม <laughs> โอ้โหอย่างเกลือ นี่ไง นี่ไงครับท่านผู้ชมนี่แหละ ครับที่ปัญหามันของ PG ช่วงนี้คืออย่างนี้แหละ ไม่จ่ายเลย 10เห็นไหมอย่างที่บ่นไปครับทุกคน กดไม่ตกหลุมดำแต่มันไม่จ่าย ไม่รู้จะเอายังไงกับ ไอเกมค่าย PG ดีนะครับ <laughs> โอ้โหแต่ก็นะ เพื่อท่านผู้ชมนะครับก็ทำครับทำให้ดูนะครับรับชมเพื่อความสนุกนะครับเพื่อความบันเทิง ก็ ทำไปนะครับทุกคน เฮ้ยเข้าฟรีสักรอบดิ เข้าหน่อยดิ เฮ้ยไม่มา ว่าไง โอ้ดูทรงแล้วไม่มานะอย่างเงี้ย <laughs> ว่าแล้ว ไปซื้อเลยแล้วกันซื้อรอบ ว่าเมื่อกี้ มันไม่ค่อยได้นะทุกคนซื้อไป200ได้มาไม่ถึง100ขาดทุนไป อ่ะก็ถือมาย้ายมีสักรอบแล้วกันนะ ผมว่ารอบนี้น่าจะจ่ายนะ ผมว่านะ คาดการณ์เขาเรียกคาดการณ์ เหมือนเดิมอ่ะ2 คูณ 18เหมือนเดิม เฮ้ย จริงๆทุกคนผมก็ไม่รู้จะบ่นยังไงเหมือนกันนะ PG นี้ แม่งโคตร หมดคำจะพูดอ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมก็เป็นใช่ไหมอ่ะคอมเมนต์มาได้นะหากว่าเป็นเหมือนกันนะแบบเข้าแล้วไม่ค่อยจ่ายเนี่ย แล้วก็อยากให้ผมทำเกมอะไรนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับอยากให้ไปเล่นเบ็ดอะไรคูณเท่าไหร่ก็หรือว่าไปเกมอื่นก็ได้นะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับอ่ะ มาครับทุกคนได้มาแล้ว12คูณ18นะครับ เบ็ด4 บาทนะนี่รอบที่2นะ ฟรีนี้ฟรีป่าวะ มาดิ เฮ้ยมาหน่อยดิ ไม่มาเหมือนกันทุกคนใช่ไหม แม่ง เป็นอะไรของมัน โอเค โอ้ยซองอังเปาสวย114จัดไป อ่ะ ได้มา158แล้วนะ9 รอบไป ว่าไง มาไหม ว้าวไปครับ มาทัดมา อ่ะได้ทุนขึ้นมาแล้วนะรอบที่2นะแต่รอบ ไม่ใช่ดิซื้อรอบที่3นะ ดูสิครับ โอ้โห ไม่จ่าย หมด <laughs> ซื้อไป200ได้มา201 บาทกำไร1 บาท แม่เอ้ย โอ้โห มาอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย แต่ก็ยังดีนะที่ว่ารอบแรกเราซื้อแบบ2 บาทอ่ะ14 คูณ 10อ่ะแตกให้นะ14 คูณ 10แตกดีกว่า12 คูณ 18ได้อีก แม่ อ่ะก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับตามคำขอนะให้เล่นแบบ2 บาท14 คูณ 10กับแบบ4 บาท12 คูณ 18ก็ทำในคลิปเดียวนะครับท่านชมคนเดียวกันนะที่ขอมานะก็โอเคจัดในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเข้ากลุ่มมนุษย์ไทม์นะผมก็มีกลุ่มของผมอยู่นะครับก็คือกลุ่มมนุษย์ไทม์นั่นเองเข้ากลุ่มนะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับท่านผู้ชม ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ